หญิงชายคู่หนึ่งเดินมุ่งหน้ามาที่บาร์เหล้าตรงมาที่เรายืนคุยกันอยู่ ผมจำได้แม่นยำว่าฝ่ายหญิงคือมณียาช่างเสริมสวยประจำตัวของเทวิกาส่วนฝ่ายชายเคยเห็นเงาในหนังใหญ่ที่ฉายตามโรงเขาคือพงษ์พันธ์ตรีเทพดารายอดนิยมของฟ้าเมืองไทย รู้จักกันซะหน่อยสันทนาแนะนำนี่คุณกงจักรเป็นเพื่อนคุณโกสุม ฉันรู้แล้วมณียากล่าวด้วยเสียงต่ำขณะที่จ้องหน้าผมด้วยการมองผ่านเลนส์แว่นตาหนาเตอะ เราเคยพบกันมาแล้วครั้งหนึ่งสันทนาเชิดหน้าขึ้นก่อนกล่าวเขาเป็นผู้ชายคนแรกที่ผ่านด่านป้องกันเข้าไปนั่งในหัวใจคุณเหมือนนีลอาร์มสตรองที่ลงไปเหยียบดวงจันทร์ที่เป็นคนแรกของโลกอย่างนั้นใช่ไหมอย่าพูดเลอะเทอะหน่อยเลยนะมณียาเริ่มอารมณ์เสียหมดเรื่องใต้สะดือสักวันไม่ได้เชียวเหรอ <laughs> ฉันขอโทษสันทนาแดกดันลืมนึกไปคุณเป็นกุลสตรีระดับชาติ ดารายอดนิยมฝ่ายชายเห็นว่าเรื่องราวจะไปกันใหญ่จึงรีบระงับด้วยการแนะนำตัวเอง ผมพงษ์พันธ์ตรีเทพครับเขากล่าวพลางยื่นมือให้สัมผัส ผมกงจากสิงห์เพชร ดูเหมือนเคยได้ยินชื่อเสียงคุณมาก่อนที่ไหนสักแห่งแต่ผมเคยเห็นหนังคุณบ่อยๆพงษ์พันธ์ยิ้มแป้นครับมันเป็นอาชีพของผมเชิญคุยกันตามสบายนะคะสันทนาถือโอกาสปลีกตัวฉันจะไปดูแลแขกรายอื่น ว่าแล้วเธอก็สะบัดก้นเดินออกไปจากที่นั่น ดูนู่นพงษ์พันธ์สะกิดไอ้จิโก้นั่นกระแสเทวิกามากเกินไปหน่อยแล้วจะไม่ไปขัดคอหน่อยเหรอ มณียาหันควับทันทีแล้วใบหน้าเธอก็บึ้งตึงเหมือนถูกโกงแชร์รีบก้าวฉับๆเข้าหาคนทั้งสองพงษ์พันธ์หัวเราะเบาๆก่อนบอก <laughs> มันเป็นเรื่องของความรักระหว่างเพศเดียวกันผมเลิกคิ้วขึ้นเลสเบี้ยนเขาพยักหน้าใช่ครับมณียาก็สวยไม่เบาถ้าถอดแว่นตาหนาเตอะนั่นออกไอ้หนุ่มที่จีบเทวิกาเป็นใครผมถามก็อนุชานักร้องเพลงลูกทุ่งแต่เดี๋ยวนี้เป็นดาราทีวีชื่อดังของสันติฟิล์มผมไม่ค่อยรู้เรื่องไม่มีเวลาดูเขาจะเล่นเป็นตัวกษัตริย์เฮโรดที่เอาหัวผมใส่ถาดให้ซาโลเม่นั่นแหละตอนร้องเพลงลูกทุ่งคงไม่มีแฟนเท่าไหร่มั้งผมไม่เคยได้ยินชื่อเลย <laughs> สุ่มเสียงไม่ไหวแห่พล่ามันเด็กเลี้ยงควายวิจารณ์แล้วดารายอดนิยมก็พุ่งสายตามองข้ามไหล่ผมเขาก็ผ่าจากผมไปอย่างรวดเร็วเพราะเห็นโกสุมกับนรินทร์มุ่งหน้าเดินตรงมาหาผม มานานแล้วเหรอคุณกงจักรชายร่างเตี้ยถามสัก15 นาทีเห็นจะได้ครับรู้จักนรินทร์เกิดคำหรือยังผมก้มหัวให้นักจัดรายการนิดหนึ่งได้ยินชื่อมานานแล้วยินดีที่ได้รู้จักโฆษกชั้นยอดของเมืองไทยครับนรินทร์ยิ้มหยิ่งๆเช่นเดียวกันโกสุมเล่าให้ฟังว่าคุณกำลังทำงานเกี่ยวกับเรื่องหมาหมาหรืออะไรทำนองนั้นใช่ไหม ผมนับ1 ถึง 10ก่อนโต้ตอบออกไป ก็ยังดีกว่าเป็นเด็กรับใช้ผู้ยกขวดและขวดน้ำเดินตามหลังช็อกโกแลตในแพร่งสรรพศาสตร์ ผมหมายถึงตัวนายนรินทร์ซึ่งพอจะรู้ประวัติแต่หนหลังจากคำเล่าลือของปากหอยปากปูมาบ้างเจ้าตัวทำเป็นหันไปมองโกสุมด้วยท่าทางเบื่อหน่ายทั้งที่สีหน้าเขาเฟื่อนไปถนัดใจแถมยังยักไหล่แบบดาราหนังก่อนพูดยังไม่เต็มเสียง ในโลกนี้ไม่มีอาชีพอะไรจะระยำเท่านักสืบ กล่าวจบเขาก็เดินส่ายอาดอาดผ่าไปด้วยท่าทางอันธพาลเต็มตัว ไอ้เหี้ยนี่หากินทุกท่าโกสุมวิจารณ์พลางงัดยานัดออกมาเทใส่ฝ่ามือแล้วยกขึ้นสูดอย่างอร็ดอร่อย ถ้าไม่เกรงแฟนของเทวิกาจะหาว่าเบี้ยวแล้วก็ผมจะยุเธอไม่ให้ไปแสดงฟลอร์โชว์ครั้งนี้ว่ากันไปตามสบายผมไม่เกี่ยวครูสันทัดมาหรือยังชายร่างเตี้ยเปลี่ยนเรื่องสนทนาผมส่ายหน้ายังไม่เห็นเลยผมกำลังคิดหาเรื่องแผลงๆพิสดารมาแสดงให้พวกเราตกอกตกใจตามเคยละมั้งเขาเป็นคนมีอารมณ์ขันตลอดเวลาเหรอโธ่คนอย่างนี้ใช่เลยและเจ้าชู้อย่างร้ายกาจด้วย ผมเลิกคิ้วขึ้นถ้าอย่างนั้นดาราสาวก็เสร็จครูสันทัดไปเยอะต่อเยอะสิจะไปเหลืออะไรโกสุมพูดเสียงให้เบาลงยายสันทนาที่ยืนคุยกับคุณเมื่อครู่ก็เมียลับเขาก็น่าอยู่หรอกรูปร่างเซ็กซี่ดีเหลือเกินแต่เมื่อสัก2 อาทิตย์นี้เองครูสันทัดทำท่าจะสลัดสันทนาเอ้าสวยแต่รูปจูบไม่หอมงั้นเหรอไม่ใช่หรอกครับแต่เป็นเพราะกำลังจะหลงไหลเทวิกาหัวปักหัวปั๊มไงผมกลืนน้ำลายลงคออย่างไม่ตั้งใจสำเร็จไหมเล่าโกสุมยักไหล่เท่าที่รู้เธอไม่ยอมเล่นด้วยทุกประตูผมกระพริบตาทีเป็นไปได้ไหมครูสันทัดจัดการเจ้านิกกี้เพราะแค้นเคืองผมไม่คิดอย่างนั้นคุณคิดยังไงน่าสงสัยสันทนามากกว่าเพราะเธอรู้ความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งที่ครูสันทัดมีต่อเทวิกา ผมพยักหน้าช้าๆขณะฟังชายร่างเตี้ยออกความเห็นพงพันธ์ก็เหมือนกันพยายามจีบเทวิกาแต่ไม่สำเร็จและเราไม่ควรมองข้ามแม่นกน้อยตาโตนั่นด้วยหมายถึงมณียาครับเพราะแม่นั่นคอยกีดกันผู้ชายทุกคนที่มาติดพันเทวิกา การสนทนาต้องชะงักลงเพียงแค่นี้เพราะสันทนาเดินเข้ามาขัดจังหวะ สวัสดีโกสุมเธอทักเห็นครูมั้งไหมกำลังจะถามคุณอยู่ทีเดียวมันน่าเชือดคอนักป่านนี้ยังไม่โผล่มาอีกปล่อยฉันรับแขกคนเดียวเหนื่อยแทบขาดใจโกสุมยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาก่อนบ่นเกือบ3 ทุ่มอยู่ลอมาล่อยังไม่ลงมือกินข้าวกันอีกเหรอครูสั่งฉันไว้ว่าให้เชิญแขกทานอาหารตอน3 ทุ่มตรงทำไมต้องเป็นอย่างนั้นจะมีอะไรให้ตื่นเต้นนิดหน่อยชายร่างแคระทำหน้าเบื่อหน่ายมันก็ฟอร์มเดิมอีกนั่นแหละมีอะไรที่พิสดารผมถามบ้างฉันต้องเป็นคนเปิดกล่องของขวัญขนาดใหญ่ที่ครูบอกว่าในนั้นบรรจุสิ่งนำโชคต่อการแสดงของเราในครั้งนี้เธอชี้แจงคุณสองคนไปรอที่ห้องอาหารก่อนนะฉันจะเชิญคนอื่นไปชุมนุมกันที่นั่นโกสุมส่ายหัวดิก เมื่อไหร่ครูสันทัดจะเลิกบ้าสักทีนะ กล่าวจบเขาก็ชวนผมเดินเข้าห้องกินข้าวซึ่งตกแต่งไว้อย่างหรูหราตั้งแต่เพดานลงมาจนถึงพรมปูพื้นหนาเตอะรองรับโต๊ะอาหารที่สลักลวดลายงดงามบนโต๊ะตัวนั้นมีกล่องสี่เหลี่ยมใบใหญ่ห่อด้วยกระดาษและผูกริบบิ้นแบบห่อของขวัญและดูคล้ายลังใส่ของมากกว่าจะเป็นกล่องผมอดรนทนไม่ได้กระซิบถามโกสุม อะไรในนั้นลิงป่าสักตัวแล้วมั้งเขาเดาหรือไม่ก็รูปปั้นศิลปะอนาจารราคาถูก เทวิกาเยื้องกลายเข้ามาในมาดของดารายอดนิยมฝ่ายหญิงติดตามด้วยจิโกอนุชาและมณียาถัดไปก็เป็นสันทนาและพงพันธ์ที่ขนาบข้างด้วยนรินทร์อันธพาลในคราบโฆษกผู้จัดรายการ สวัสดีค่ะคุณกงจักรเทวิกาทักผมด้วยเสียงค่อนข้างดังผมจ้องตรงช่องว่างของชุดราตรีสีเงินที่เธอสวมอยู่ซึ่งคว้านคอลึกชวกชวักลงไปจนแลเห็นฐานนมรำไรแล้วก็กลืนน้ำลายลงคอเอื้อกเบ้อเร่อ คืนนี้สวยมากครับขอบคุณค่ะ รู้จักอนุชาหรือยังคะผมหันไปทางเขาแล้วยื่นมือให้สัมผัส ได้ยินแต่เสียงร้องเพลงมานานเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้เองอนุชายิ้มกว้างขวางดูเหมือนคุณเป็นนักสืบครับยี่ห้อกงจักรสิงห์เพชรยินดีที่ได้รู้จักเขามาช่วยฉันเรื่องนิกกี้เทวิกาบอกสัญญาว่าจะสืบหาตัววายร้ายที่ฆ่าหมาฉันให้ได้ขอให้สำเร็จที่เธอหน้าอนุชาเสริมผมอิจฉาคุณจังเลยเขาเลิกคิ้วขึ้นเรื่องอะไรครับก็คุณได้ดูคุณเทวิกานุ่งน้อยห่มน้อยเต้นโชว์ใกล้ๆวันละรอบสองรอบตลอดทั้งอาทิตย์นะสิ <laughs> อนุชาหัวเราะพลางชำเลืองมองดารายอดนิยม ผมก็มักโชคดีอย่างนี้เสมอ แล้วเสียงปรบมือของสันทนาก็ดังขึ้นทำให้ทุกคนเงียบกริบหันไปทางเสียงนั้น ตอนนี้3 ทุ่มตรงค่ะเธอประกาศดังๆถึงเวลาที่ฉันจะหมดภาระแล้วภาระอะไรกันนรินทร์ตะโกนทำตามคำสั่งครูสันทัดที่ให้ฉันกดปุ่มเปิดกล่องของขวัญไง ว่าแล้วสันทนาก็เดินเข้าไปยืนใกล้ๆกล่องใบนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คุณนรินทร์สันทนาพูดด้วยเสียงเยือกเย็นใครๆเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะงั้นก็จัดการเปิดได้แล้ว สันทนายื่นนิ้วไปเพื่อจะกดปุ่มที่ข้างกล่องพร้อมกับหลับตาปีแต่ทันใดนั้นเองก็ปรากฏเสียงตึงตังดังโครมครามเหมือนช้างวิ่งเข้ามาในห้องรับแขกที่อยู่ทางด้านหน้าของคฤหาสน์หลังนี้ทุกคนรวมทั้งผมด้วยต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่กสันทนายังไม่ได้กดปุ่มเพราะนิ้วชะงักอยู่แค่นั้นครูสันทัดคงมาแล้วเธอเดาให้เขามาเปิดกล่องด้วยตัวเองดีกว่าตกลงโกสุมตะโกนลั่นผมเห็นด้วยพงพันธ์สนับสนุน และทุกคนที่ชุมนุมกันอยู่ในห้องอาหารก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นเจ้าของฝีเท้า5 คนโผล่เข้ามาในห้องอาหารเพราะเขาเหล่านั้นแต่งเครื่องแบบตำรวจประดับยศต่างกันผู้ที่นำหน้าเข้ามาก่อนมียศพันตำรวจตรีกวาดสายตาอันคมกริบมองหน้าพวกเราทีละคนก่อนจะแนะนำตัวเอง ผมคือสารวัตรยุทธนาแห่งกองปราบโกสุมหัวเราะกาก <laughs> ครูสันทัดเชิญมาเล่นตลกพวกเราดูเหรอครับนายตำรวจหันควับมาทางชายร่างเตี้ยทันทีตลกอะไรผมมาเรื่องฆาตกรรม ฆาตกรรมสันทนาย้ำด้วยเสียงค่อนข้างดัง ครับมีคนโทรไปแจ้งกองปราบว่ามีการฆ่ากันตายที่นี่ ทุกคนรวมทั้งผมด้วยมองหน้ากันเลิ่กลั่กมาผิดบ้านละมังมณียาพูดบางนายตำรวจนิ่งอึ้งไปครู่จึงถาม ที่นี่บ้านคุณสันทัดผู้กำกับภาพยนตร์ใช่ไหมค่ะงั้นศพอยู่ไหน ไม่ได้ยินคำถามนี้มือขวาของสันทนาก็สั่นระริกทำให้นิ้วชี้กระตุกเหมือนโดนไฟดูดเคลื่อนไหวไปกดปุ่มสำหรับเปิดกล่องของขวัญทันใดนั้นก็เกิดเสียงมอเตอร์เล็กๆทำงานแล้วฝากล่องก็เปิดขึ้นช้าๆด้วยเครื่องกลไกที่ติดอยู่ภายใน สายตาทุกคู่รวมอยู่ที่จุดเดียวนั่นคือร่างครูสันทัดซึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ในกล่องของขวัญใบนั้นโผล่พรวดพราดขึ้นมาด้วยแรงผลักดันของขดสปริงขนาดใหญ่ท่ามกลางเสียงตกใจของหลายคนเพราะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่ร่างซึ่งกำลังโงนเงียนไปมาเหมือนตุ๊กตาล้มลุก สิ่งนั้นคือสีแดงเลอะๆตรงบริเวณรอบคอในตอนแรกผมคิดว่าเป็นมุกตลกของครูสันทัดที่จะแกล้งพวกเราให้ตกอกตกใจเล่นแต่เมื่อพิจารณาดูใกล้ๆจึงรู้ว่าสีแดงนั้นคือคราบโลหิตสดๆซึ่งไหลออกมาจากบาดแผลเวอะหวะเป็นรอยลึกจากใต้ใบหูข้างหนึ่งลากไปจรดอีกข้างหนึ่งตัดเส้นเลือดและหลอดลมขาดกระจุยที่สำคัญก็คือครูสันทัดตายสนิทแต่ในตาทั้งสองข้างเบิกโพลงใบหน้าเขียวค้ำเหยเกด้วยความเจ็บปวดก่อนสิ้นใจ ครูโธ่ครู เสียงร้องแหลมของสันทนาครวญครางครูไม่น่าเลย จากนั้นก็มีเสียงพึมพำจอกแจ๊กขึ้นในหมู่แขกที่ได้รับเชิญมาทานอาหารค่ำคืนนี้นั่นไงศพพันตำรวจตรียุทธนาตะโกนลั่นห้ามทุกคนออกจากห้องนี้แล้วเขาก็สั่งตำรวจที่มาด้วยกันสองนายเฝ้าประตูทางเข้าออกทั้งสองด้านอะไรกันนี่ เทวิกาพูดด้วยเสียงแผ่วเบาเหมือนละเมอแล้วเธอก็เป็นลมล้มฟุบลงกับพรมปูพื้นด้วยความตื่นเต้นสุดขีดต้องแก้ไขด้วยการให้ดมยากันตั้งนานจึงฟื้นคืนสติตามเดิมสารวัตรยุทธนากลายเป็นจุดสนใจของทุกคนขึ้นมาทันทีเนื่องจากเขาซักถามปัญหาต่างๆจากแต่ละคนด้วยความเคร่งเครียดแต่แล้วคำตอบที่ได้รับก็ไม่ได้ทำให้สบอารมณ์นักเพราะไม่มีผู้ใดรู้ต้นสายปลายเหตุการณ์ตายของครูสันทัดในครั้งนี้เลยกระทั่ง 4:30 ของวันใหม่นายตำรวจกองปราบจึงอนุญาตทุกคนให้กลับบ้านได้